โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กันกับเกม Minecraft นะครับผมกันใน mod นะที่มีชื่อว่า Dragon Ball นั่นเองนะครับ ก็ part ที่ 2 กันแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมตัดจบ part 1ไปนะครับ เพราะว่าคลิปมันเริ่มยาวเลยครับ โอเค เรามาเอาชีวิตรอดกันต่อใน part ที่ 2 กันดีกว่านะครับซึ่งเดี๋ยว part นี้เราก็มานั่งขุดเหมืองกันต่อไปละกันนะครับ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมว่าเราจะเป็นต้องใช้ไอ้แร่นี้มากๆเลยครับ เพราะว่ามันเอาไว้ทำชุดทำอะไรแบบโคตรเยอะเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมว่าผมอาจจะต้องไปหาลง mod เอ็กเรย์มาใช้แล้วแหละครับ <laughs> ต้องไปหาลง mod เอ็กเรย์มาใช้แล้วแหละครับจังหวะนี้ครับโอเคตอนนี้ก็นั่งขุดไปก่อนแล้วกันครับอุ้ยทำไมมันสว่างวะด้านบนนั้นเอ้า <laughs> ทำไมผมอ๋อโอเครู้สึกว่า ไอ โอ้ยเรียกว่าอะไรดีอ่ะไอพลังงานผมจะหมดว่ะมันต้องชาร์จถ้าผมทำอย่างนี้มันชาร์จได้ปะวะมันถึงเป็นการชาร์จมาถ้าผมทำอย่างนี้เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนะมันเหมือนจะเป็นแบบโอ้โหแต่ว่ามันชาร์จไม่ได้ว่ะครับ มันมีให้ reload ไปครับ reload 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 bloodline โอเคไม่นี่ไงผม C ใช่ปะ ใช่ปะ อ๋อผม C มันก็ปุ่มนี้นี่หว่าไม่เห็นมัน reload เลยโอ้โหไอ้บ้านะครับผมไอ้บ้าชิบหายเลยโอเคโอเคเราเป็นว่าเราช่างมันก่อนเรามาทำสิ่งที่เราควรทำคือการขุดเหมืองเฮ้ยตรงนี้มาเชื่อมกันดีกว่าโอเคเพราะฉะนั้นผมจะมาตรงนี้ครับ โอเคผมว่าวิธีการ reload เราจะต้องไปกินเนื้อใช่ปะการ reload แต่ว่าเราตัวเตี้ย <laughs> รู้สึกโคตรตัวเตี้ยเลยครับจังหวะนี้โอเคปึ๊บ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  ขุดไปขุดไปนะครับผมหาแร่ไปก่อนหาแร่ไปก่อน part นี้เรามาผมว่า part นี้ผมสร้างบ้านก็ดีนะไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับผมโอเค เดี๋ยวนะ part นี้ผมผ่านต่อจาก part ที่แล้วเลยนะเพราะฉะนั้นมีคนถ้ามีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์เอาไว้ใน part ที่แล้วผมก็ยังไม่ได้อ่านนะผมโอเคก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีเวลาว่างไม่ค่อยเยอะนะครับอัดต่อเลยนะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโหมัน skeleton ขั้นยิงช็อตหัวไปนิดเดียวเดี๋ยวนะขอชาร์จพลังงานแป๊บเดี๋ยวใจเย็นดิโอเค พลังงานก่อนพลังงานก่อนเอาพลังงานไว้ก่อนพลังเดี๋ยวนะ กิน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 โอเคโอเคชาร์จพลังงานชาร์จพลังงานอ่ะโอเคผมว่าเราน่าจะจบสเกลตานะครับจังหวะนี้โอเคตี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 นะครับผมโอเคอุ้ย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 แรงจัดแรงจัดนะมา ชึบชึบเนี่ยโอเคเราตบสเกลตาด้วยมือนะครับแล้วผมได้ไอ้นี่ป่ะครับเดี๋ยวนะ ผมจะได้ค่านี้ป่ะไม่ได้วะครับทำไมถึงอัพได้วะ super form C มันอัพเลเวลไม่ได้วะหรือว่าไงหรือว่าต้องไม่มั่นใจครับโคตรไม่มั่นใจ tail mode มันคืออะไรว่า tail mode เนี่ยกูได้งงนี่งงชิบหาย tail mode เดี๋ยวนะกับไอ้นี่ ไม่ได้ต่างมะเขืออะไรกันเลยครับจังหวะนี้โอเค อ๋อ อัพตรงนี้ไอ้บ้า เห็นละ โอ้โห อัพ strength มาแล้วกันครับ strength โอเค strength dexterity willpower มาโอเค อันนี้ ปึ๊บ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 อันนี้วิ่งเร็วใช่ปะ งั้นผมจะเอาเป็น strength มาก่อนแล้วกันครับ ผมสายตีแล้วกันครับ โอเค ชอบสายตีไปก่อนครับ <laughs> เน้นตีแรงไปก่อน เน้นตีแรงไปก่อนนะครับผม แต่ว่าพลังงานเราหมดอีกแล้วนะครับ โอ้โห หมดโคตรเร็วเลยครับ เนื้อหมู โอเค เราว่า เรารีบขุดเหมืองเรารีบไปหาอาหารน่าจะดีดีกว่าครับ เพราะว่าพลังงานเราหมดเร็วมากเลยว่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะรีบขุดเหมืองครับ แล้วก็รีบไปหาอาหารด้านบนนะครับผม เพราะว่าเราจะเอาอาหารมาชาร์จพลังงานนะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหล็กหมดแล้วเหรอ รู้สึกมันมีคนนี้นะ หมดจริงแหละนะครับผม โอเค งั้นเรารีบไปดีกว่า โอเค ปึ๊บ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  ตรงนี้มีเหล็กอีกไหม มีเหล็กอีกไหมตรงนี้ อุ้ย กระตุกกระตุก <laughs> กระตุกจัดเลยครับ โอเค ตรงนี้ครับ มีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเหล็กหรือเปล่า <laughs> สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเหล็ก โอ้ กระตุกครับ แป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค ไม่มีเหล็กใช่ป่ะตรงนี้ โอเค เรารีบ งั้นผมว่าเราขึ้นไปเลยก็ดีครับ ไปหาอาหารกันดีกว่าครับ โอเค เผื่อเราจะได้เก็บเวลไงครับ ถือเป็นการเก็บเวลด้วยครับผม โอเค ว่าเดี๋ยว part นี้ผมเอาเป็นไปหาอาหารนะ แล้วก็ เอ๊ะ ผมว่าเราเผาเหล็กไปก่อนก็ดีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอทำเครื่องมือเหล็กเลยแล้วกันครับ ผมว่าเดี๋ยว part นี้ผมจะเอาเป็นแบบสร้างบ้านคร่าวๆก่อน แล้วก็จะหาอาหารมาก่อนแล้วกันครับ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราชาร์จพลังกันก่อนเนาะ ชาร์จพลัง ชาร์จพลัง เพราะว่าพลังงานเราหมดแบบหมดตีนเลยครับ พลังงานนี่ไม่เหลือเลยครับผม โอเค เนื้อชิ้นหนึ่งได้มา9ครับ โอ้โห เลือดกู 97 7K อย่างเยอะเลยครับ โอ้โห อึดสุดๆเลยเนี่ย แสดงว่าถ้าเราอัพ strength อ่ะ เราได้เลือดมาค่อนข้างเยอะเลยครับ โอเค เราเปลี่ยนดาบหน่อยหน่อยก็ดีครับ เราจะเปลี่ยนเป็นดาบเหล็กแล้วกัน อ่ะ โอเค ดาบเหล็กมา ดาบเหล็ก ดาบเหล็ก อ่ะ โอเค แล้วก็ จะทำเป็นที่ขุดหินเพิ่มสัก2อัน ดีไหมสัก2อันครับ ที่ขุดหินเพิ่มสัก2อัน โอเค แล้วเราก็จะ ทำที่ขุดเหล็กมา1อัน โอเค ปึ๊บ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  อ่ะ ที่ขุดเหล็ก โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ ขอจัดของก่อนครับ ของผมรกมากเลย เราต้องสร้างบ้านแล้ว รู้สึกของรกเหลือเกิน โอเค ปึ๊บ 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 ขวาน โอเค ขวานก็ดีครับ มาแล้วน้อย รอเหล็กเผาไปก่อนแล้วกันครับ เนื้อ โอเค โอ้โห ของอย่างรกเลยครับ รีบสร้างบ้านดีกว่าจังหวะนี้เนี่ย ถ้าของจะรกขนาดนี้นะ เอาไม่เปิดตัวขาดไม่ได้วะ แหลก <laughs> แหลกแล้วนี่ โอ้โห โอเค โอ้ย แหลก เริ่มแหลกแล้วจังหวะนี้ โอเค เอาเป็นว่าเรารอมันไปก่อนแล้วกันครับ โอ้โห กำครับ เมื่อกี้ <laughs> แหลกจนเกมหลุดเลยครับผม โอเค ไปว่าช่างมันก่อน เอาขวานมาครับ แล้วก็เอาไอ้ shovel มานะครับโอเคครบเครื่องมือนะครับผมจังหวะนี้ครับครบเครื่องมือก็ตามนั้นแหละนะครับโอเคเหล็กมา ผมว่าเราไปขึ้นเลยก็ดีครับแต่มันจะมืดซะก่อนเนาะโอเคตรงนี้ก็ขุดมาครับแล้วผมลงมาทางไหนวะกำโอเครู้สึกว่าเราจะตกลงมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะขึ้นไปแบบเนิบๆนะครับ <laughs> แบบเนิบๆเอ๊ะมันมืดแล้วบนนี่ใช่ปะวะมืดแล้วมืดได้ยังวะเนี่ยเอาตรงนู้นมีเหล็กวะครับโอเคมีเหล็กก็ดีครับขุดก่อนแล้วกันครับทางนั้นโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บชิงโอเค ขุดเหล็กไปก่อนแล้วกันครับผมแต่ว่าพลังงานผมลดเร็วมากเลยว่ะมันมีวิธีอื่นที่แบบให้พลังงานเพิ่มเองป่ะครับหรือว่าต้องรอมันชาร์จอย่างเดียว จริงๆมันรอชาร์จได้นะโอเคจริงๆผมว่าผมน่าจะรอพลังงานชาร์จน่าจะดีกว่ามั้งเนี่ยแต่ก็ช่างมันก่อนเดี๋ยวนะรู้สึกฝนตกปะวะผมขอปิดฝนนะครับเดี๋ยวมันจะแหลกนะครับผมโอเคปึ๊บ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 อ่ะชืบชืบก็ชืบชืบนะครับอ่ะ โอเคโอเคขุดต่อขุดต่อนะครับ <laughs> ขุดต่อขุดต่อนะครับผม ตรงนี้ครับตรงนี้โอเคครับได้เหล็กมาเพิ่มกี่อันวะเนี่ยได้มา23ชิ้นเหรอวะโอเค23ชิ้นก็ได้อยู่เอ้ย ด้านบนนั้นโอเคน่าจะเช้าแล้วแหละหรือเปล่าหรือว่าไง <laughs> กูเริ่มงงฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บพลังงานการกระโดดไปก่อนแล้วกันครับไม่งั้นเดี๋ยวพลังงานมันหมดเร็วเนาะโอเคครับเรา ทำไมตรงนู้นเป็นเดี๋ยวนะตรงนู้น รู้สึกว่าถ้าเราวิ่งเนี่ยเราจะลดเราจะเสียพลังงานด้วยครับผมโอ้โหไม่ค่อยเฮ้ย ดราก้อนบอลบนนี่เฮ้ยเจอดราก้อนบอลไหมครับเดี๋ยวนะขุดได้ปะเอา โอ้ยขุดได้ไหมครับเจเด้เดี๋ยวนะเฮ้ยงั้นเราก็เรียกเทพเจ้ามังกรได้แล้วดิครับเอ๊ะนี่อะไรวะ นี่อะไรวะเฮ้ยดราก้อนบอล2ลูกเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันง่ายทำไมมันเจอง่ายจังวะงั้นผมว่าเราไม่จำเป็นต้อง craft อันนี้เลยครับผมถ้ามันจะเจอง่ายขนาดนี้ครับโอเค อ๋อคือเรามี mod minimap โทจะเจอง่ายนะครับผมแล้วตรงนู้นก็มีว่ะแม่ mod ที่ minimap นี่มันช่างดีจริงครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวนะเราไม่วิ่งดีกว่าเราไม่วิ่งดีกว่ารู้สึกว่าวิ่งแล้วพลังงานลดอย่างลดหวบเลยนี่ครับเฮ้ย ravine ครับตรงนู้นมี ravine ไหมครับก็ใช้ได้อยู่นะครับ ravine โอเคเอาเดินเลยเดินเลยไหนวะเนี่ยนี่ไงเรียบร้อยครับได้มา3ลูกนะครับต้องใช้ เท่าไหร่วะต้องเอ้ยโดดดิเฮ้ยโอเคต้องใช้7ลูกใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะหลักสูตรดราก้อนบอลเลยครับต้องใช้7ลูกแถวนี้มีอีกไหมไม่มีอีกแล้วใช่ปะสงสัยเมื่อกี้ฟุกเจอ3ลูกติดกัน <laughs> โอเควัดดีวัวเราใช้มือธรรมดาตีเอ๊ะหรือว่าใช้ดาบตีก็ได้หรือเปล่าหรือไงเฮ้ย โหตบโคตรแรง ตบวัวเทียวตายกูอย่างเวอร์อย่างเวอร์ตบเข้า10โคตรเวอร์ตบแม่งไงครับโอ้โหจังหวะนี้กูอย่างยังโหดยังโหดมาอย่างโหดมาอย่างโหดมาโหดเอาเบาเอาเอ้ยเอาแหลกมันแหลกอ๋อโอเคโอ้เมื่อกี้แหลกโอเคขออภัยนะครับผมอ่ะโอ้จะตบแรงมากครับตบเข้า10เลยครับผมถือว่าตบไปได้ว่าตบแบบใช้ได้เลยครับผม โอ้โหคือแบบตบแรงสุดๆนะครับแต่ว่ามันเอ้า <laughs> เมื่อตอนนี้มากำนะครับรีบฟาร์มวัวรีบฟาร์มวัวรีบฟาร์มวัวโอเคเฮ้ยสไปดี้น้อยอย่ามาแย่มกับพี่เฮ้ยพลังงานหมดแล้วพลังงานหมดแล้วเดี๋ยวเราขอเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยพลังอ๋อพลังหมดแล้วตีอ๋อพลังงานหมดแล้วตีเบาขึ้นว่ะครับรีบกินรีบกินรีบกินโอเคชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อนเนี่ยผมโอเคปึ๊บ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 โอ้โหงั้นคืนนี้ก็ต้องขุดเหมืองอยู่ต่ออีกคืนนึงแล้วเนี่ยโอเคโอเค รีบฟาร์มเดี๋ยวนะเราได้ skill มาเพิ่มปะยังไม่ได้เพิ่มอะครับโอเค แสดงว่าอาจจะต้องใช้หมัดตีไปครับหรือว่าไงโอ้โหวัวโคตรเยอะนี่ผมโอ้ได้เนื้อมา8ชิ้นโอเควัวอย่างเยอะด้วยครับงั้นเราใช้มือตีหน่อยแล้วกันครับรู้สึกว่าใช้นั่นตีแล้วมัน ยังไงเนี่ยมันใช้อ๋อ หลอดครับแต่บนนี้ไม่มั่นใจเว้ยงั้นเราเอาดาบตีแล้วกันนะง่ายดีโอเคปึ๊บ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 ได้ปะได้จริงด้วยครับแสดงว่าตรงนี้จะเป็นหลอดโอเคผมอัพตีแรงไปก่อนแล้วกันครับเน้นสายถึกถึกและบึกบึนนะครับผมโอเคนะเอาเรารีบเอาวัวเรารีบลงไปขุดด้านล่าง โอเคเราหาทำเลสร้างบ้านดีกว่าเราไปสร้างตรงโอเคผมว่าผมสร้างบ้านประมาณตรงนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะผมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันครับโอเคโอ้แต่เราตีแรงมากเลยวะครับเรียกได้ว่าตีแรงแบบสุดยอดไปเลยครับผมโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงครับจังหวะนี้เอ้ยเช็ดเคเอาเมื่อกี้ผม <laughs> ไม่เมื่อกี้ผมเดินในน้ำเลยวะโอ้โหแต่ว่าเริ่มตีเบานะครับเพราะว่าไม่มีพลังงานโอเคพลังงานหมดแล้วตีเบาชิบหายเลยครับผมโอเคแต่ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับเราเอาทำเลไหนดีครับที่เราจะเอามาสร้างบ้านโอเคทำเลนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคผมจะทำบ้านตรงนี้แล้วกันครับวัวพวกนั้นผมจะเก็บไว้แล้วกันครับเพราะว่าผมจะเอาไปทำฟาร์มวัวครับไม่งั้นเดี๋ยวสัตว์ตรงนี้มันจะหมดก่อนครับโอเคตอนนี้เรามีโอ้โหเรียกได้ว่ามีเนื้อเยอะแล้วนะโอเค เดี๋ยวเรามา ลงหลักปักฐานกันตรงนี้กันครับโอเคพลังงานเราก็เกลี้ยงแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองรอไปรอดูแล้วกันครับว่า พลังงานนี้มัน regen เองหรือเปล่าครับเราก็ต้องดูกันต่อไปครับถ้ามันไม่ regen เองนี่ก็ <laughs> แย่อยู่ครับโอเคเราจะเผาเหล็กเนื้อก่อนดีเผาเนื้อก่อนแล้วกันครับเนื้อมันค่อนข้างที่จะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราฟาร์มเร็วมากนะผมฟาร์ม <laughs> อย่างเร็วเลยนะครับโอเคผมว่าเราอัพ speed มั่งก็ดีนะ เนี่ยเรามี speed น้อยมากเลยว่ะ stamina เราตีเท่าไหร่เนี่ยเราตีมากสุด 12 damage ใช่ปะงั้นผมว่าเราอัพ speed เพิ่มก็ดูดีเหมือนกันนะผมไม่งั้นเราจะวิ่งค่อนข้างช้าเลยนะครับโอเค เอานี่มาชึบแล้วก็ เอาบ้านเลยดีเอาบ้านหินบ้านไม้เอา บ้านอะไรไม่รู้อะทำกล่องก่อน <laughs> ของรกโอเคชึบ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 นะครับ ผมว่าเราเอาบ้านหินก็ดีครับเพราะว่า มันจะได้ค่อนข้างคือบ้านหินเนี่ยมันก็ยังไงมันก็ต้องแข็งแรงกว่าบ้านไม้อยู่แล้วแหละนะครับโอเคเพราะฉะนั้นผมจะเป็นบ้านหินแล้วกันนะเก็บของไปก่อนครับของไม่ค่อยจะเป็นก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคโอเคดาวกันบอลบอกแถวนี้ไม่มีดราก้อนบอลอีกแล้วใช่ไหมโอเคไม่มีอีกแล้วครับแต่ว่าสรุปคือมัน regen ไหมครับด้านบนนั้นไม่รู้ครับ <laughs> ผมว่าผมทำเหมืองตรงใกล้ๆแถวนี้ก็ดีนะครับผมโอเค เอ๊ะผมทำเหมืองตรงไหนดีวะผมไปทำเหมืองตรงนู้นแล้วกันครับที่มันมีบล็อกหินอยู่อ่ะ วัวพวกนี้ผมไม่ฆ่าแล้วกันครับปล่อยมันไปครับผมปล่อยไว้ครับเพราะว่าเราจะทำฟาร์มตรงนี้เป็นเหมืองหรือเปล่าวะเฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่เหมืองปะครับตรงนี้เดี๋ยวนะดูก่อน ไม่น่าใช่เหมืองครับตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่เหมืองโอ้ตกใจนะครับตกใจหมดเลยนะครับผมโอเคขุดมาก่อนแล้วกันครับเยอะแยะมากมายจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวนะปึ๊บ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 ตรงนี้มีอะไรโอ้โหถ่านอย่างเยอะสุดเจ๋งนะครับแม่ถ้าถ่านจะเยอะขนาดนี้ขุดยาวๆแล้วผมโอเคเฮ้ยเราใช้ที่ขุดผมว่าเราใช้ที่ขุดอันนี้ขุดไปก่อนดีกว่าครับไม่งั้นเดี๋ยว มัน <laughs> เดี๋ยวที่ขุดเอ้ยโอ้ลงมาไงวะเนี่ยเดี๋ยวที่ขุดเหล็กเราพังก่อนนะผมโอเคเฮ้ยแร่อะไรวะใช่แร่ ใช่จริงด้วยครับผมแร่นี้ครับแร่คริสตัลครับผมจะมาทำเป็นนี่ครับโอเคโอเคโอเคขุดมาก่อนอู้เจอเยี่ยมกันนะเนี่ยเอาแต่เกมเริ่มแหลกแล้ว <laughs> แต่เกมเริ่มแหลกแล้วอีกแล้วนะครับนี่กูจะหลุดปะเนี่ยโอ้โหแร่ได้มาอย่างเยอะเลยนะครับรู้สึกว่าเลเวลเราจะไม่ regen ว่ะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้ผมได้แร่ไอ้นี่มา8ชิ้นแล้วครับมันต้องใช้กี่ชิ้นวะในการทำเดี๋ยวนะแค่8นี่ครับเดี๋ยวนะแล้วไอ้นี่ไอ้นี่มัน โอเค นี่ไงครับ <coughs> อ๋อต้องหาไอ้นี่มาก่อนครับไอ้ชิปวันเนี่ยครับโอเคซึ่งโอ้โห ใช้อย่างเยอะเลยครับผมโอเคแสดงว่าผมต้องหาไอ้แร่นี้มาครับอย่างน้อยก็ประมาณ เดี๋ยวนะคิดแป๊บ <laughs> คิดแป๊บโอเคประมาณ17ชิ้นนะครับในการทำ ก็ ลงเหมืองกันยาวๆเลยอ่ะกว่าจะได้ ไอ้เครื่องมาครับเครื่องอยู่ไหนวะเครื่อง นี่ไงโอ้โหต้องลงเหมืองอย่างยาวเลยครับกว่าจะได้เครื่องบินมาว่ะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาหาอะไรดี <laughs> หาอะไรดีโอเคเรา บ้านเราเดี๋ยวนะด้านบนนั้นโอเคปุ๊บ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 เฮ้ยตรงนี้ เราหาหินกันก่อน โอเคกลับมาแล้ว <laughs> นะครับขออภัยด้วยนะผมเพราะว่าเมื่อกี้เกมมันหลุดนะครับแหม mod นี้รู้สึกหลุดบ่อยเหลือเกินนะครับโอเคแต่ก็ช่างมันละกันนะผมเฮ้ยเดี๋ยว มาไหมมาไหมเดี๋ยวมาไหมตบหน้าแหกไปเลยครับโอ้โหโอเค ผมว่าเรารีบขุดหินดีกว่าครับผมแล้วก็จะได้เอาไปสร้างบ้านนะครับนี่ผมอัดมา15นาทีแล้วนะครับยังไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรเลยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าผมจะสร้างบ้านแล้วกันครับ part นี้ผมขอหาหินก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคปึ๊บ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 เเราจะลงไปเอาหินด้านล่างดีไหมครับเราลองไปเบิกรูทวารดูหน่อย <laughs> มีเอ้ยโอ้โหแร่นี่เจอค่อนข้างเยอะเลยครับผมโอเคก็ดีแล้วครับเจอแร่นี้เยอะๆเนี่ยโอเคเอามาครับต้องใช้17ชิ้นใช่ไหมครับโอเคครับเราหาให้ครบกันดีกว่านะครับผมโอเค รู้สึกว่าเมื่อกี้ตรงนู้นมี skeleton แม่ mod นี้นี่เจอ monster แล้วบวกครับ เจอ monster แล้วบวกครับเพราะว่ามันจะได้EXP ด้วยนะผมโอเคฟาร์มฟาร์มฟาร์มเดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ยนะครับเราอึดนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องเลือดนะเพราะว่าเราอัพ strength มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมโอเคเฮ้ย creeper เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เวลขึ้นช้ามากๆเลยครับผม เวลขึ้นอย่างช้าเลยครับเพราะว่าอัพมาเรื่อยๆแล้วเอ้ยตบตบเดี๋ยว ขึ้นไหมเนี่ยมันขึ้นปะวะครับเดี๋ยวรู้สึกเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหจังๆแล้วผมโอเคลองตีแมงมุมหน่อยละกันขอจำไว้ก่อนประมาณนี้โอเคปึกปึกตบตบขึ้นปะวะไม่ขึ้นเลยวะครับเดี๋ยวนะ มันอาจจะต้องใช้มือตีป่ะครับหรือว่าไงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนศึกษาดูก่อนตบค้างคาวไปทีนึงไม่โดนช่างมันครับโอเค ตรงนี้ผมว่าเราลองไปศึกษาอันนี้ให้จริงจังดีกว่าครับผมเพราะว่าผมใช้ดาบตบแล้วมันไม่ขึ้นเลยนะครับอาจจะต้องใช้มือตบหรือเปล่าหรือยังไงครับโอเคเราจะลองดูนะครับผมไปหา monster มาสักตัว2ตัวมาแลกตบกันดีกว่านะครับผมโอเค มีแต่วัว <laughs> เจอแต่วัวโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แถวนี้มี monster หรือเปล่า monster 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 โอเคอุ้ยมันจะเช้าแล้วว่ะโอ้โหกำเลยลองหาดูหน่อยแล้วกันครับตบวัวได้ปะวะตบวัวโอเคปุ๊บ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 โอ้ตบเข้าน้อยมากเลยครับผมไม่มีพลังงานเลยครับโอเค วัวเอ้ย creeper โอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับเราจะชาร์จพลังงานก่อนดีไหมรู้สึกว่าเราน่าจะตีมันยากโคตรๆเลยครับ ไม่มีเนื้อเลย <laughs> เอาไงดีกลับไปก่อนแล้วกันครับกลับไปเอาของเอาเนื้อกินก่อนเนื้ออย่าเพิ่งมานะ creeper เราขอกินเนื้อก่อนเพื่อนยำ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 โอเคยำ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 อ่ะเรียบร้อย creeper อยู่ไหนวะอ่ะลองตบหน่อยแล้วกันครับตบไปทีนึงตบไปทีนึงเดี๋ยวเข้ามาเข้ามา ตบไปทีนึงตบอีกทีนึงมาต่อมาต่อ ตบอีกทีนึงโอเคโอเคจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วไหน จริงๆด้วยครับต้องใช้มือเปล่าตบจริงด้วยครับผมแสดงว่าจะใช้ดาบตบนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับโอ้เสียดายอ่ะนะครับผมเสียดายไม่น่าเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรยังเหลือ monster โห witch เจอ witch แม่โจ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  ให้พลังงานหมดง่ายจังวะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิใจเย็นดิใจเย็นดิเดี๋ยวอย่าเพิ่งระเบิดแน่น้องไอ้หนูไอ้หนูเอ๋ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกระตุกกระตุก frame drop แป๊บนึงโอเคเฮ้ยเป็นไรวะกำ frame drop เดี๋ยวก่อน เป็นไรไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมอยู่ดี frame drop โอเคช่างมันก่อนเดี๋ยวเราขอตบ skele ตัวนี้ก่อนโอ้กระตุกมากเลยครับแป๊บนึงนะ ตบก่อนตบก่อนขอตบมันก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิตบตบตบเอ้ยไม่โดนไม่โดนเอ้ยเชื่อเอ้ยเชื่อโอ้ตบเข้าน้อยมากแต่ขอได้ค่าก็พอแล้ว โอเค อัพเบลไหมเอาไม่อัพเฉยกำ เดี๋ยวว่าไงต้องแค่3เหรอเดี๋ยวนะครับรู้สึกเกมผมค้างอีกแล้วโอเคไปว่าเราผมขอไปดูตัวเกมก่อนนะครับผมมันแหลกมากเลยตอนนี้โอเค